ปล่อยลูกน้อยตามลำพัง แม่ใจร้ายทิ้งลูก หรือว่าแค่เผลอ ผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับหลังถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งลูกสาววัยสองขวบที่ร้านขายของชำ เจ้าหน้าที่จาก RIVERSIDE รัฐ CALIFORNIA ได้จับกุมเชียงคำวิเลสารวัย สามสิบเอ็ด ปี หลังถูกระบุตัวจากภาพจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่กล่าวว่า เชียงคำจงใจทิ้งลูกสาวของเธอที่ร้าน Food for Less ใน RIVERSIDE เมื่อวันอังคาร โดยเชียงคำได้ปล่อยให้ลูกสาวของเธอเดินเถลไถลจากไป ในขณะที่เธอกำลังซื้อของในร้าน เมื่อพลเมืองดีพยายามที่จะนำตัวเด็กมาส่งคืนให้ คุณแม่รายนี้ก็กล่าวว่า ปล่อยปล่อยเธอไป จากนั้นเชียงคำได้ไปชำระเงินค่าสินค้า และก็ออกจากร้านไปโดยไม่มีลูกตามมาด้วย ในขณะที่เด็กหญิงตัวเล็กๆรายเนี่ยต้องเดินหลงอยู่ในร้านตามลำพัง ต่อมาเด็กน้อยรายนี้ได้ระบุตัวคุณแม่จากภาพของกล้องวงจรปิด เชียงคำอาจถูกดำเนินคดี แต่เจ้าหน้าที่กล่าวว่าต้องการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง เพื่อจะได้ให้ความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง เชียงคำเพิ่งถูกไล่ออกจากบ้าน เธอเคยทำผิดกฎหมาย และมีปัญหาเรื่องยาเสพติดและแอลกอฮอล์มาก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวเธอไว้เพื่อตรวจสอบทางจิตเวชนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ขณะนี้ลูกสาวของเธอกำลังอยู่ในความดูแลของหน่วยงานบริการคุ้มครองเด็ก